เอาวัดดีพี่ เชิญครับเชิญครับ
ร้อยเวร
ครับ ก็ดีน้อง
ซึ่งทีนี้ ไอ้
ครับผม
เอาอ้อนนับเช็คถ่ายรูปแล้วก็ให้ละแม่ก็บันทึกยึด
ได้ครับ
ได้ส่งพนักงานสอบสวน
ผม
เรามีมีอะไรตัดอะไรเพราะว่ามันปืนลูกปืนตั้งบนให้ได้
มีแล้วมีไหมมีแล้ว
ไอ้ไร บนรถมีแม็กซ์
ไม่ไม่เดี๋ยวน้องน้องเจมเรา
ก็เช็คประวัติเขาก็ไปบวชที่สุราษฎร์
แม่จะไม่กับแม่ใช่ไหม ขอบคุณมาก เดี๋ยวร้อยเวรใครอยู่บ้างร้อยเวรผู้กองใครอยู่บ้างคนโตเลย
แม่ที่สุด
ไม่ต้องทำครับการรับ
กูกูที่จะบอกว่าไปเยอะเลยมั้ง
ย่างไง
ไอ้กองปราบเราอะไปได้ ชื่อเมียใช่ไหมเชื่อเมีย ชื่อชื่อเมียพื้นนี้
ครับ
คือดาว นี่ไม่ได้ม้วนเคยได้เลยพี่
ที่เหมือนใช่ยาว ไอ้วงที่นั่นมัน
ขายาว
ขายาว
เป็นยาวเป็นยาว ที่ไหน
ที่อะไรกัน
มาถึง
มาถึงมาวันนี้เลยเราว่าสมัครใจเร็วใช่ไหมไม่ก็ไปเร็วก็ไป ว่าไปมันสิทธิ์ของเรานะเราที่การในประกอบมันสิทธิ์ของเรา แต่ว่าคนตายต่างคนบางทีมันโทษมันต้องมีมั่ง
พี่นพพี่นพให้การรับทราบหาไปพี่นพนะครับ พันเพื่อขับแขนใจหรือพันเพื่อ
ขับเกินเยอะ
ขับแขนใจนะ รู้เรื่องมานานแล้ว
หลายเรื่องในสองสามเรื่องนะครับ
องตามเดือนนะ มั่นใจว่าเป็นเรื่องจริงนะ ครับผม
ว่าไปมันสิทธิ์ของเรานะเราที่การในประกอบมันสิทธิ์ของเรา แต่ว่าคนตายต่างคนบางทีมันโทษมันต้องมีมั่ง
พี่นพพี่นพให้การรับทราบหาไปพี่นพนะครับ พันเพื่อขับแขนใจหรือพันเพื่อ
ขับเกินเยอะ
ขับแขนใจนะ รู้เรื่องมานานแล้ว
หลายเรื่องในสองสามเรื่องนะครับ
องตามเดือนนะ มั่นใจว่าเป็นเรื่องจริงนะ ครับผม เล่าเหตุการณ์นี้ครับว่าเป็นยังไงฮะท่าน
เหตุการณ์คดีนี้ใช่ไหมครับ
อ่าว่าเป็นยังไงฮะผู้ต้องหาเป็นยังไงฮะ
ผู้ต้องหาเขาให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นคนยิง
คือว่ายังไงเขาเข้ามอบตัวเองหรือว่ายังไงฮะ
เขาติดต่อขอมอบตัวเพราะว่า ได้ถูกเจ้าที่ตำรวจกดดันนะครับเพื่อทำการจับกุม
ครับ
ก็ติดต่อมอบตัวกับกองกับสืบสวน
ครับ
รับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้การว่าไงฮะ
เขาให้การรับสารภาพ
อืมสารภาพเป็นคนยิง
ผู้ลงมือยิงครับ
สาเหตุมาจากอะไรฮะท่าน
สาเหตุเขาผู้ต้องหาอ้างว่า คนตาย แอบลักลอบได้เสียกับภรรยาของเขา
อ๋อ นานแล้วยังคิดว่าเขาเขาบอกว่านานไหม
เป็นปีแล้วครับ
อ๋อเป็นปีเลยเนาะก็เลยแค่เป็นการเหยียดหยาม
เขาเขามีความรู้สึกว่าเขาถูกเหยียดหยามถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรี
อืม ก็รับสารภาพเนาะ
รับสารภาพ
ใช่ครับผม